นี่อ๋อที่ว่าเดินคอกคราวที่แล้วอ่ะเอามามามา อ๋อปีใหม่ใช่ไหมกู ยืดขายืดขายืดขาลุกไม่ได้เหรอ ยืดขายืดขา หันหน้าหันหน้าชนผม ไม่ใช่หันหน้าชนผม ยืดขา แล้วมึงนะถอยไปถอยไปข้อไม่เอาข้อไม่เอา ข้อออกไปก่อน เอาดันมาดันมาหาผมดันตัวมาดันตัวดันตัวเข้ามาหาผมดันมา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 ดัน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 มาดันมา ดันมาดันมาดันอีก ดันอีกดันอีกดันอีกสู้กันดันอีกเออดันมาดันดันมานะดันมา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  ดันมาอ่าโอเคค่อยๆผ่อนนะอ่ะชันเข่าขึ้นมาเถิบชันเข่ามา ชันเข่ามา ชันเข่ามาอีกนะ ชันเข่านะ ดันทีดันมาดันตัวมาดันตัวมาดันแรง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 อีกแรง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  มาเอามือมา เอามือให้ผมเอามือมาให้ผม ทำหนึ่งนะเอามานี่จับมา จับมือผมแน่นๆนะ จับตรงนี้ ใส่ใส่เหล็กที่กระดูกไหม
บหสามหก
ค่อยๆนะ
สี่แปดครับ มีรถจะออกแล้วครับ กีดขวางอยู่ให้ขยับรถเลย
เจ็บไหม เจ็บไหมมากไหม อ่ะค่อยๆนะค่อยๆค่อยๆค่อยๆนี่
บอใบไม้หอหีบสามหกสี่แปดนะครับ
ยืดยืด ยืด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 เลยยืดเลย
รบกวนขยับรถหน่อยครับ ขอบคุณครับเรียบร้อยแล้วครับ
ค่อยๆนะ เอาชันเข่าขึ้น พยายามยกตัวเองให้ขึ้นให้ได้ ลุกขึ้นมาลุกขึ้นลุก ลุกเออ ไป ค่อยๆเดินเดินเดินให้เห็น เดินมึงต้องเดินได้เอามากูจับก่อนอะ ไปปีใหม่กูของขวัญมึงแล้วกัน เดิน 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 คอกไม่ต้องใช้รู้ป่ะเดิน ได้ไหม เจ็บขาอยู่นะหัดต้องหัดเดินรู้ป่ะ โอเคนะเอาคอกมา ต้องเดินต้องเดินรู้ป่ะ ไม่ต้องกลัวแล้วมึงไม่ได้เดินมานานนะฮะ โอเคนะไป ฝึกให้หัดเดินรู้ป่ะอ่ะไปรอสวดอีกได้ไหม ไหม ไปสักขะ สักขะอาวุธทางออกสักขะอาวุธทางออกไม่ออกสักขะอาวุธทาง สักขะอาวุธทางไปสักขะอาวุธทางสักขะอาวุธทางสักขะอาวุธทาง ไป ออกเลย สักขะอาวุธทางสักขะ อาวุธทังเวสะไปเวสะทุสะเวสะทุสะ ออกออก ออกไปหลุดไปหลุดไปด้วยเวสสะทุสะ สักกะอาวุธทัง สักกะอาวุธทังสักกะอาวุธทัง ไปนะ ไปไหนมึงจะไปไหนกลับไปหาหมอผีไปเกิด ไปไหนมึงไปแน่นะออกไปออก ไป สักกะอาวุธทัง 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 สักกะอาวุธทังออกไปหลุดไป ไป ไป ออกไป ไปไปไปหลุดไป หลุดไป หลุดไปหลุดไปหาอะไร มึงจะไปไหนมึงจะไปหาหมอผีมึงไปเกิดบอกกูก่อนอยากไปไหนมึงไปลำบากไอ้ชิบหายฮะไปยังไง มึงจะไปยังไงบอกมา จะไปยังไง กลับไปหาหมอผีอ่ะกูฝากด้วยนะโอมพระบุยพระพายพระสหายของกูนี้นะเออจงพัดพานะเอาคมศาสตราวของกูนะ พัดไปนะคาถากูนะเวสะทุสะนะให้ไปดูไอ้พ่อมดหมอผีนะให้มันออกอยู่ดังกบให้มันซบอยู่ดังเขียดให้มันเหยียบอยู่ดังงูนะด้วยเดชะพระมหาของกูนี้นะโอมตะวะหะตะวะหายนะสักขะอาวุธพังตีปากนะสักขะอาวุธพังไปไปกลับไปพระพายพัดออกไปไป ไปไปไปหลุดไปหลุดไปหลุดไป หลุดไป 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 ไป หลุดไปหลุดไป หลุดไป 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 ไปกลับไปกลับไป กลับไปออกไปกลับไป กลับไปปล่อยปล่อย ปล่อย ปล่อย กลับไป กลับไป กลับไปกลับไปเลย กลับไปกลับไป กลับไป กลับไป ไป หลุดไป ไปนะ โดนทั้งบ้านชิบหาย วันนี้กูกะจะมาอวยพรปีใหม่กันใช่ไหมแต่อะไรก็ไม่รู้ พามาด้วยไอ้พวกผีเนี่ยหงุดหงิด หงุดหงิดหงุดหงิด อะไร เอาไหมเป็นไง อยู่กับผีมาตั้งนานปีเก่าปีใหม่มาผีหลุดเลยเห็นไหม เดี๋ยวแป๊บนึง นะ เออทั้งผัวทั้งเมียเลย อายุกี่ขวบแล้วมึงอะ
สามสิบแปด
สามสิบแปดไปโดนใครทำมาวะ
คนข้างบ้านแล้วก็
คนข้างบ้าน
แล้วก็คนมาเลเซียด้วย
คนมาเลเซียด้วยโอ้โห มันไม่มันไม่มันไม่ยอมลาเว้ยเฮียแม่งกลับไปหาหมอผีก็เชิญ ตีฝากไป รู้ป่ะถ้าทำอีกเดี๋ยวกูช่วยอีกกูตีปากมันอยู่นะเออไปเป็นสิทธิ์กูแล้วเชิญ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 กูจะเสริมต่อ โอเคนะอ่ะไว้ข้างๆอันนี้คืออันนี้อันนี้คือ ฮะถวายผมนะโอเคอันนี้เขาให้ เอามาใกล้ๆนะไม่มีตังค์ไม่ต้องมาให้ผมนะ รู้ป่ะเก็บไว้กิน มีแน่นะผมอยากโกหกนะ เออเออ เอาเอา เออเออ
ข้ายอมแล้วเจ้าค่ะ
ยอมเอา
ยอมออกเจ้าค่ะ
ไปแน่นะ อย่าให้กูต้องออกแรง ไปเลยนะ ไปนะมึงเอาแมสออกมามึงไปเลย ไปนะ ไปรู้ป่ะ
ไปเจ้าค่ะ
ออกไปนะมึงอย่าให้กูออกแรงรู้ป่ะเข้าใจนะไอ้ผี อยู่แม่งไอ้เหี้ยนะทรมานเขาอีกกายผอมแดกเขาอีกรู้ป่ะ ออกไปวันนี้กูแม่งติดกรรมด้วยชิบหายไม่อยากจะโชว์อิทธิฤทธิ์อะไรมากมายเข้าใจนะ เออไม่งั้นมึงโดนฟาดไม่ยั้งแล้วมึงเลยฮะไปนะ เข้าไปเข้ามาใกล้ๆไปโดยดีรู้ป่ะ สัตว์เทสัตตานะสัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์นะเกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นนะจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดนะไปนะไปนะไปนะมึงเข้าใจไหมไปนะ ออกไปนะออกไปออกไปจากร่างนี้กายนี้นะสังขารนี้นะไปพิพากษากรรมในภพภูมิสุดท้ายนะจะมียักษ์มารับนะสัตว์เพสัตตาสัตว์ทั้งหลายที่มนุษย์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดออกจากร่างนี้ไปซะนะออกไปนะออกไปซะนะ เอาบริวารกูแล้วมารับมันไปรับไปรับไปมารับไปมารับไปมารับไปไป ไป ไป ไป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 รับไป รับไป ไป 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 ออกออกแต่โดยดี มารับไป รับไป
ข้ายอมแล้วข้ายอมแล้วข้ายอมแล้ว
ไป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 มารับไปมารับไปมารับไปนะ
ข้ายอมแล้ว ข้ายอมแล้ว
ออกไป มานะ ไม่มีตังค์ไม่เอานะเฮียมึงเก็บไว้เถอะมึงไม่ต้องมาให้กูเออ เก็บไว้เอาไปกิน กูไม่ได้อะไรหรอก ในใกล้ เอามาเออลูกศิษย์กูอะกูรักทุกคนเลยฮะไม่ว่าจะยากดีมีจนรู้ไหม แบมือ หมดเคราะห์หมดโศกแล้วรู้ป่ะ
ค่ะ
หายโดนมาจากไหน
อาจารย์ มาจากภูเก็ต
ภูเก็ตเลย โดนใครทำมาวะ
โดนมาสิบแปดปีแล้วค่ะ
โอ้ดียอมยอม
แต่อาจารย์มันอยู่ตรงเอวนี่ค่ะมันยังอยู่
ยอมง่ายไปไรเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยว่ากันนะโอเคเดี๋ยวค่อยมาสวดสวดตอนนี้อีกทีนะไล่อีกทีนะโอเคนะไปเชิญ
เป็น
เปิดได้มาดิมาอ๋อ ตีอะไรวะ มีก็